สวัสดีครับ สวัสดีนะครับพี่ๆที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปในช่องของผมนะครับ วันนี้ผมม่อนศุภกรในช่องม่อนคลาสสิกก็จะนำเครื่องรางวัตถุมงคลนะครับ เป็นประเภทผ้ายันต์นะครับ เป็นประเภทผ้ายันต์ ก่อนอื่นพี่ๆที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่องของผมด้วยนะครับ อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ เพื่อเป็นสมาชิกร่วมกันนะครับ เพื่อเป็นสมาชิกร่วมกันนะครับ นี่คือเขาเรียกว่าเป็น โอ้ยนะครับ ก็หลุดกล้องไปเลยนะครับ ผ้ายันต์ฟ้าประทานพรนะครับ ผ้ายันต์ฟ้าประทานพรนะครับ ของนะครับ อาจารย์โง้กิมโคย คือเซียนแปะโรงสีปทุมธานีนะครับ ผ้ายันต์ผืนนี้นะครับ ได้รับการอธิษฐานจิตปลุกเสกในพิธีฉลอง 99 ปีหลวงปู่ผาโกสโลนะครับ มีการตั้งปะรำพิธีนะครับ ปลุกเสกในพิธีนี้ และมีเกจิคณาจารย์ร่วมอธิษฐานจิตปลุกเสกมากมาย เพราะว่าถ้าเรียนตามตรงนะครับ ก็มีผู้ที่นับถือศรัทธาทั้งอากงเซียนแปะโรงสี และหลวงปู่ผาโกสโล เป็นคนอาจจะอยู่ในภาคกลางนะครับ หรือจังหวัดกรุงเทพมหานคร และเชื่อว่าอากงเซียนแปะโรงสี และหลวงปู่ผาโกสโลนั้น มีหน้าตาที่ละม้ายคล้ายคลึงกันมากนะครับ โดยเฉพาะเป็นผู้ที่มีคดกายสิทธิ์อยู่ตรงกลางระหว่างคิ้วเหมือนกันนะครับ ก็อันนี้เป็นความเชื่อในระหว่างหมู่ลูกศิษย์นะครับ เป็นความเชื่อในระหว่างหมู่ลูกศิษย์ลูกหาที่เชื่อว่าผู้เฒ่าสองคนนี้ ทั้งอากงเซียนแปะโรงสี และหลวงปู่ผาโกสโล เป็นผู้ที่มีความเมตตาต่อลูกศิษย์ทั้งหลายนะครับ ไม่ว่าใครที่เดือดเนื้อร้อนใจหรือมีเรื่องทุกข์ต่างๆนะครับ ขอแค่ได้เห็นหน้าหรือแววตาที่เมตตาของผู้เฒ่าทั้งสองนี้ก็ถือได้ว่าจะสามารถปลดเปลื้องความทุกข์ของลูกศิษย์ลูกหาได้นะครับ ก็มีผู้ที่ศรัทธาและนำผ้ายันต์มาร่วมพิธีนะครับ เพราะมีความเชื่อว่าก็จะได้ทั้งบารมีของอากงเซียนแปะโรงสี และบารมีของหลวงปู่ผาโกสโลนะครับ ผ้าผืนนี้ได้รับการอธิ จารนะครับ จารหมึกสีแดง อักขระเป็นอักษรธรรมอีสานของหลวงปู่ผาด้วยนะครับ เป็นผ้ายันต์กาใหญ่ 10 กาด้วยกันนะครับ ถือได้ว่าเป็นกาใหญ่นะครับ อันนี้กล้องมันหลุดนะครับ หากใครชอบหรือสนใจเนี่ยก็แอดไลน์กันเข้ามาได้นะครับ แอดไลน์ได้นะครับ 0647744808 เป็นเบอร์โทรของผมนะครับ เดี๋ยวผมจะส่งภาพให้ชมว่าขนาดไหนนะครับ ใหญ่ขนาดไหนนะครับ สวยงามมากนะครับ สวยจริงๆ สวยจริงๆนะครับ ก็เพื่อเป็นสิริมงคลเนาะนะครับ ก็ถือได้ว่าน่าใส่กรอบและไปห้อยพกพาไว้ที่ร้านค้าร้านขาย เชื่อได้ว่ามีพุทธคุณด้านค้าขาย อากงเซียนแปะท่านชอบค้าขายนะครับ อันนี้เป็นกาใหญ่นะครับ 10 กาด้วยกันนะครับ เดี๋ยวจะค่อยๆไล่ดูนะครับ นี่ฮะ สวยงามนะครับ นี่ครับ แล้วก็จะมีหมายเลขนะครับ มีหมายเลขนะฮะ อันนี้เป็นตาปั๊มของหลวงปู่ผาโกสโลนะครับ ก็จะปั๊มทั้ง 4 มุมนะครับ ปั๊มทั้ง 4 มุมแล้วก็นี่ครับ มีท่านจารด้วยนะครับ อันนี้คือท่านจารมือนะครับ จารมือนะครับ ท่านจารมือ ผ้ายันต์ฟ้าประทานพรนะครับ อันนี้ตราอาจจะเลือนไปสักนิดหนึ่งนะครับ สี่มุมเลยนะครับ เนี่ย ผ้ายันต์ฟ้าประทานพรนะครับ ก็ถือได้ว่าเป็นที่นิยมของผู้ที่ค้าขายนะครับ ก็เอาไปห้อยที่หน้าร้านนะครับ หน้าประตูบ้านก็จะเกิดสิริมงคลนะครับ โดยเฉพาะท่านอากงเซียนแปะโรงสีนี้ท่านมีชื่อเสียงด้านปรับฮวงจุ้ยต่างๆนะครับ เชื่อได้ว่ามีลูกศิษย์ลูกหาของท่านที่เป็นมหาเศรษฐีมากมายนะครับ แล้วก็ผู้ที่บูชาผ้ายันต์นะครับของท่านเนี่ยก็จะเกิดความสุขสวัสดิ์ในครอบครัวหรือแม้แต่การค้าขายก็เชื่อว่านะครับ ก็เชื่อว่าจะค้าขายดีมีลูกค้านะครับ ท่านจะชอบคนค้าขาย และบารมีของหลวงปู่ผานะครับ ผมเชื่อได้ว่าอักขระเลขยันต์ที่ท่านจารก็ถือได้ว่าปกปักรักษาคุ้มครองผู้ที่ได้บูชานะครับ แม้แต่แขวนไว้ที่บ้านเรือนก็จะเกิดความสุขสวัสดิ์แก่บ้านแก่เรือนนะครับ นะ ได้ทั้งบารมีของอากงนะครับ อากงเซียนแปะโรงสีก็ทั้งค้าขายนะครับ อันนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ ก็วันนี้ก็นำมาให้ชมกันมีหนึ่งผืนนะครับ หนึ่งผืน วันนี้มีมาให้ชมหนึ่งผืน หมายเลข 00112 นะครับ ก็เผื่อจะมีพี่ๆที่ชอบหรือสนใจนะครับ หายากครับ เพราะว่าเป็นวัตถุมงคลรุ่นสุดท้ายที่ได้อธิษฐานจิตปลุกเสกโดยหลวงปู่ผาโกสโล เพราะว่าหลังจากนั้นท่านก็อาพาธและได้ถึงแก่การมรณภาพนะครับ เนี่ยฮะ ดูกันสั้นๆเลย หลุดกล้องนะครับ ก็ไม่รู้จะถ่ายยังไง <laughs> เอาเป็นว่าเดี๋ยวเผื่อมีพี่ๆที่ชอบหรือสนใจเนี่ยก็ทักกันเข้ามานะครับ เดี๋ยวผมจะส่งภาพในไลน์ให้ชมนะครับ ว่ามีขนาดใหญ่ พื้นใหญ่ขนาดไหนนะครับ โอเคนะครับพี่ๆ วันนี้เราพบกันสั้นๆเท่านี้นะครับ โอเคครับ ถ้าชอบทักกันเข้ามา สวัสดีนะครับ สวัสดีครับ